มีของงานมาดูก่อน ในประจำวันจันทร์ เดือนเดือนพฤศจิกา 2564 มันจะมีจังหวัดต่างๆ เป็นอยู่ในต้นไม้ของดิน เดือน เกิด เรื่องนี้เรื่องราวใน วันที่ 19 มิถุนายน ปี 25
สวัสดีครับสำหรับ พี่ๆน้องๆนาๆทุกท่านที่ สนใจชุดดักนกอีลุ้มครับผม นี่ฮะ ประมาณปลายเดือนครับผมชุดใหม่สิเข้านะฮะสิแล้ว ตอนนี้ก็กำลังลงสีอยู่ครับผมสำหรับ ชุดใหม่ในวัน ประมาณปลายเดือนแหละครับผมเดี๋ยวเสร็จผมสิมาแจ้งให้ได้ทราบกันนะครับผมนี่ฮะ แต่สำหรับท่านที่สนใจก็จะมี นี่ฮะ บ่วงเดียว หรือว่าคืนผีเสื้อ คืนแขวนครับผม สำหรับท่านที่ ตามหาชุดดักนกอีลุ้มเดี๋ยวทางค่ายสิมาแจ้งให้ได้ทราบอีกทีหนึ่ง สำหรับชุดดักนกกวักก็มีพร้อมจัดส่ง ครับผมมีสินค้าหลายครับผมตอนนี้สำหรับท่านที่ สนใจก็ สั่งก็มาได้ครับผมมีสินค้าพร้อมจัดส่งครับผม นี่ฮะ ส่วนชุดดักนกอีลุ้มก็เดี๋ยวสิ้นเดือนครับผมประมาณปลายเดือนเดี๋ยวผมสิมาแจ้ง มารีวิวให้ได้ชมรายละเอียดสินค้าใหม่ๆกันครับผมนะฮะเพื่อ ความชัดเจนในการเปิดขายสินค้าผมกับเปิดขายกันตามวันที่ให้พี่ให้น้องได้ เบิ่งรายละเอียดกันครับผมนะฮะ รายละเอียดเนื้องานความชัดเจนของสินค้า ก็สิแจ้งให้ได้ทราบกันตามวันที่ครับผมกับเป็นบริการจัดเก็บปลายทางแบบ COD นะฮะ สำหรับชุดที่ท่านเห็นนี่ ลูกค้าทางชุมพลครับผมที่เขามารับนี่ฮะถ้าท่านได้เบิ่งคลิปแล้วก็ นัดเวลาได้เลยครับผมในวันที่ 26 ว่าสิเขาเมืองอยู่ครับผมนะฮะ เดี๋ยวสิติดใส่รถไปนำก็สิบ่ได้เสียเวลาเดินทางไกลครับผม ก็เป็น รายละเอียดสินค้าใหม่ๆครับผมที่ทางค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์ได้นำมา แจ้งให้พี่ให้น้องได้ทราบกันในวันเสาร์ที่ 26 เดือน 6 ปี 64ครับผมนี่ฮะเป็นสินค้าใหม่ๆส่วนชุดดักนกอีลุ้มกับปลายเดือนครับผมงานเสร็จเดี๋ยวค่ายเซียนครืนเมืองสุรินทร์สิมา รีวิวแจ้งให้ได้ทราบได้เห็นรายละเอียดเนื้องานครับผมเพื่อการ นะฮะ ชัดเจนในการซื้อขายผมก็สิมาแจ้งให้ได้ทราบทั่วถึงกันทุกท่านครับผมก็ขอ ฝากรายละเอียดสั้นๆเอาไว้ส่ำนี้ก่อนครับผมสวัสดีครับ